เพราะการก้าวสู่ความสำเร็จไม่ยากที่มาสร้างไว้ คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ โกลดับเบิลแคปผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากส่วนผสมสิบอย่างอยู่ในแคปซูลสองชั้น ทุกวันเพราะความสำเร็จที่แท้จริง โกลดับเบิลแคปคือคำตอบของคนที่
ซื้อหนึ่งกล่องเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อสามกล่องเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และที่สุดของปังกับโปรโมชั่นห้ากล่องเหลือเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นโทรสั่งเลย ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่ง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  สินค้ามีจำนวนจำกัด
ที่ภูเก็ตกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นภาพของชาวต่างชาติ ซึ่งก็คาดว่าคงจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาอยู่ในภูเก็ตบ้านเรานะครับ แล้วก็จู่ๆก็มาก่อเหตุคือเดินไปที่ร้านร้านหนึ่งครับที่เป็นร้านกระจกนะแต่เป็นร้านเปล่าๆเขารอให้เช่าอยู่ครับ นะฮะ หลายคนก็บอกว่าฟรีวีซ่าเป็นเหตุหรือเปล่านี่นะฮะพี่ฝรั่งคนนี้จู่ๆก็เอาเหมือนกับชะแลงเก็บแม่ไปตีกระจกร้านเขาแตกหมดเลยนะครับตีสองครึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ ก็เห็นเดินโวยวายอยู่นานสองนานอยู่เหมือนกันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับเมาสุราเป็นเหตุให้ประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะนะครับส่วนเรื่องของทรัพย์สินที่
คุณผู้ชมฮะบางช่วงบางตอนที่พลเมืองดีถ่ายคลิป เขาก็ได้ถ่ายไปติด ภาพของคนขับรถเก๋งคันสีขาวรถเก๋ง บี เอ็ม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนขับเก๋ง บี เอ็ม ก็คือในพีทเนี่ยใส่เสื้อสีเขียว
ครับ
นะฮะนี่นี่นี่อ่ะภาพนี้เดี๋ยวหยุดภาพนี้ไว้
นี่ อ่าใส่เสื้อสีเขียว
อ่า ครับ
ครับ
ภาพนี้เป็นภาพสำคัญคุณผู้ชมฮะที่ทำให้เห็นว่าคนที่ขับเก๋ง บี เอ็ม สีขาวนั้นคือใคร
ครับ
ก็คือพีทฮะ
อืม
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวหยุดภาพเมื่อสักครู่เพราะว่ามีคนเนี่ย ได้มีการเอาภาพนี้แหละคุณผู้ชมไปเปรียบเทียบกับภาพของลูกชายนักการเมืองคนดัง
ครับ
ก็ปรากฏตรงกันก็คือสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์หรือพีท
ครับ
ถามว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนเสื้อ
อืม
นะนี่หลังจากที่สักพักหนึ่งเปลี่ยนเป็นเสื้อสีดำ
ครับ ครับ คือพอพีทเนี่ยลงจากรถมาในสภาพที่ตอนแรกเนี่ยสวมเสื้อสีเขียวนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีคนเนี่ยไปตรวจสอบในโซเชียล ก็ปรากฏว่ามันเป็นเสื้อตัวเดียวกับที่เขาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ระหว่างการหาเสียงนะฮะ
มันเป็นเสื้อการลงสมัคร รับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือสท
ครับ
ซึ่งกำลังจะมีการเลือกตั้งวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นเสื้อที่เขาลงสมัครในนามทีมธัญญะก้าวหน้า
ครับ อืม
ซึ่งนี่คือเสื้อทีมที่ใช้ในการเดินหาเสียง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคาดว่าคงไม่อยากให้กระทบกระทั่งกับเรื่องของทีมที่ลงหาเสียง
ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาลงมาเนี่ยคือยังไม่ได้สติ พอตั้งสติได้แล้วเนี่ยเห็นว่า
ครับ